คนที่4จริงจังจะแต่งงานเสียอีกแล้ว
จากตายอีกแล้ว
เราก็เลยคิดถึงคำคุณแม่คุณแม่บอกว่าครอบครัวเราเป็นดวงกินผัวแล้วคุณแม่ก็มีสามีประมาณ4คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียหมดเหมือนกัน
เริ่มกลัวไหมคะกับการมีความรักครั้งใหม่ๆ
นี่แหละค่ะล่าสุด
ค่ะ
เขาบอกว่าเธอไม่กลัวเหรอผู้ชายที่เราคบที่จะจริงจังอะตายหมดเลยนะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หลายคนค่ะเคยนั่งดูแต่เทปก่อนๆเนาะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวบางคนชอบบอกว่าไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มานั่งคุยกัน
ค่ะ ค่ะ ก็มันคาบเกี่ยวมาหลายๆเรื่องค่ะ
ค่ะค่ะ
เรื่องที่ปัญหาชีวิตส่วนตัวจนมาถึงเราตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ ต้องมารับผลที่เราได้
ตัดสินใจ
ตัดสินใจลงไป
อันนี้เราสามารถพูดได้ใช่ไหมคะว่า ผลแห่งสุขภาพในวันนี้เกิดจากการที่ครั้งหนึ่งเราเคยคิดสั้น
เมื่อประมาณมกรานี่เองค่ะ เร็วมาก
คือตัดสินใจทำร้ายตัวเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะก่อนที่จะมาถึงจุดแห่งการตัดสินใจเล่าสักนิดก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ความรักมันไม่ค่อยสมหวังอะค่ะครั้งคนแรกก็แบบตอนตั้งแต่17-18นะคะ ก็เขาจะเกณฑ์ทหาร
ค่ะ
พอคบกันตอนเด็กๆนะคะวันที่เขาเกณฑ์ทหารเรากลับมาจากกรุงเทพก็เสียอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอะคะเกิดอะไรขึ้น
ก็น่าจะ ทานไอ้เหล้าอะค่ะน่าจะเกิดจากแอลกอฮอล์แล้วก็แค่รถล้มนิดเดียวเอง
ค่ะค่ะ ก็เสียชีวิต
เสียชีวิตคาที่เลยวันที่เกณฑ์ทหารพอดีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือความรักครั้งแรก คบกันอยู่นานไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ก็ประมาณ 2-3 ปีอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็ต่างคนต่างเด็กทั้งคู่เราก็เพิ่งอายุไม่เท่าไหร่แต่ก็มาประมาณ 6-7-8 เดือน
จนมาเจอความรักครั้งต่อไป
ใช่ค่ะก็เป็นคนรู้จักก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มาคบแล้วผ่านมาจะประมาณ 7-8 เดือนเองดิฉันกลับมาลงทะเบียนเรียนราม
ค่ะ
แล้วก็ เสียอีกแล้ว <laughs> อุบัติเหตุ
จากไป ต้องพูดตรงๆคือจากตายอีกแล้ว
ใช่ จากตายอีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งก็มาอาจจะมาจากแอลกอฮอล์อันนี้เราคิดดีนะคะ
ค่ะ เราสันนิษฐานไปก่อนตามหลักวิทยาศาสตร์แหละว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ้าวก็ถ้าเกิดดื่มแอลกอฮอล์ก็มีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุได้นะค่ะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ มีเพื่อนทัก แก ทำไม แฟนแกมันตายไวจังอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมเขาตายเร็วแบบ
อืม
เขากินเหล้านี่แล้วก็คิดซะอย่างนี้โอเคก็ไม่เป็นไรครั้งคนที่สองแล้วก็แบบไม่เป็นไรฉันไม่อะไรละก็ติดเที่ยวอีก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ติดเพื่อนติดอะไรอีกแล้วก็มาเจอคนที่สาม
ค่ะ
พากันเรียนแต่ว่าคนที่สามเนี่ย
ค่ะ
เหมือน จะจริงจังจะแต่งงานเพราะเขาเป็นคนอีสานนะพาไปเที่ยวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่เขาก็ชอบเรา เขาก็ไม่ได้อะไรว่าเราติดเที่ยวติดเหล้าแต่ก็เราก็สามารถทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วจุนเจือครอบครัวเราได้แล้วก็จุนเจือไปถึงครอบครัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถึงขั้นจะแต่งงาน ก็ คุยกันคุยเขาบอกว่าปีใหม่อ่ะแต่เราอ่ะนัดเพื่อนแล้ว
ค่ะ
ก็เขาบอกว่าจะกลับบ้านเขาก็กลับปีใหม่ พ่อแม่น้องสาวเขาและเขา4 คน
ค่ะ
ก็ไปเกิดอุบัติเหตุเสียทั้งครอบครัว
โอ้
อีกแล้ว
เขาบอกว่าทุกข์ที่หนักที่สุดของมนุษย์คือการพรากจากคนที่เรารัก
ใช่ค่ะ
3คนแล้วตอนนั้นแต่ละคนกับการจากไปเราใช้เวลาฟื้นฟูใจนานขนาดไหนคะ
ใช่ เวลามีเรื่องเศร้าก็จะไปหาเพื่อนแล้วก็ดื่มกัน ดิฉันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเอาเรื่องทุกข์ไปเล่าให้ครอบครัวหรือเพื่อนฟัง
อืมค่ะ
ทั้งที่เราก็เจ็บแล้วก็เศร้าแล้วก็เสียใจแบบ อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบพอคนที่3นี้ เราก็เศร้านานเหมือนกันเราก็เลยคิดถึงคำคุณแม่คุณแม่ก็เคยเล่าจุดคิดขึ้นมาได้ว่าคุณแม่บอกว่าครอบครัวเราอายุไม่ยืนนะ
ค่ะ อืม
คุณแม่เสียตอนอายุ58แล้วคุณแม่ก็มีสามีประมาณ4คน
ค่ะ ค่ะ
เสียหมดเหมือนกัน แล้วคุณแม่เคยบอกว่าแล้วมีหมอดูอะไรสักอย่างทักท่านนะคะบอกว่า
อืม
เป็นดวงกินผัว อะไรประมาณนี้แต่เราก็ไม่คิดว่าจะตกทอดมาถึงเราเพราะเราไม่ได้เชื่อตรงนั้นไงคะ
อืม ค่ะ จากคนที่3ก็จากไปด้วยอุบัติเหตุ
ค่ะ
ทั้งครอบครัวของเขาเลย
ใช่
ค่ะ มามีความรักครั้งที่4
โอ้อันนั้นทิ้งช่วงประมาณ 2-3 ปีอยู่ค่ะกินเที่ยวดื่มหนักแล้วทั้งที่เราทุกข์ก็ดื่มกินเที่ยวเพราะจะได้ลืมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็แซวแกไม่ไปแก้ของหรือลองไปทำอะไรไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
เพราะมีคนแกตายอีกแล้วนะอะไรเงี้ยครั้งนี้ตายเยอะเลยบอกมันเกี่ยวกับฉันเหรอมันเป็นเพราะเขาไม่ได้พักผ่อนหรือเปล่าแล้ว
ค่ะ
เพราะเราไม่ค่อยเชื่อแล้วก็พักไปก่อน
ค่ะ
ก็กลับมาเรียนเหมือนว่าชีวิตโอเคละ คนที่ระหว่างทางนะคะคนที่4ก็คือมันอยู่ในช่วงเวลาการคุยกันเราเศร้าเขาก็ทักมา
ค่ะ
เวลาเรามีเรื่อง แฟนเสียอะไรเขาก็ทักมาเพราะเขามาในโหมดของเพื่อนไงเขาก็ทักมาแ
อา
ค่ะ
กเป็นไงโอเคเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกก็ไม่เป็นไงเราก็เล่าเรื่องความทุกข์ความเศร้าก็มันอยู่ระหว่าง ที่เราก้าว ข้าม
อื ม
ผ่านความเสียใจค่ะแต่เราไม่เคยแสดงออกให้ใครฟัง
ค่ะๆอา
แล้วเขาก็บอกว่า มาลองมา คบกันจริงจังไหมเพราะเราไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะคบมา
ค่ะ
หัวฟาด ตีหนึ่ง
ค่ะ
กว่าเพื่อนเขาที่นอนด้วยจะไปตอนเช้า
คือเขาลื่นล้มอะไรอย่างงี้เหรอคะ
ใช่อ่ะ
อันนั้นคือเมาหรือเปล่าคะ
น่าจะนะคะแต่เห็นเพื่อนที่พักกับเขานะเขาบอกว่า
ค่ะ
ก็คุยกันปกติเขาหัวฟาดตอน 4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เห็นเพื่อนบอกว่าตอนเที่ยงคืนก็ตื่นมาคุยกันปกติเลือดไม่ออกอะไรไม่ออก
ค่ะ
แต่พอไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บไป 7 โมงเช้า 10 โมงเขาก็เสีย
โอ้เสียอีกแล้วอะ
อีกแล้ว
อืม
อืม
ไอ้ล่าสุดประสบการณ์คือ ต่างชาติ
อืม
เขาก็เสีย
อืมเป็นอะไรอะคะ
เสียที่ หัวใจล้มเหลวที่คอนโด
มันก็เป็นความเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงๆนะคะ
จนไม่มีเวลาเสียใจค่ะคือแบบเอ๊ะมีแต่คำถามว่าเอ๊ะกับเพื่อนเราก็กลายเป็นเรื่องตลกซะมึง ผู้ชายที่กูคบตายอีกแล้วเลยเราเป็นเรื่องตลกไปซะแต่ทั้งๆที่ใจเราก็เศร้า
ถามตรงๆค่ะว่าเริ่มกลัวไหมคะกับการมีความรักครั้งใหม่ๆ
เริ่มกลัวคนที่นี่แหละค่ะล่าสุดคนที่6นี้นะคะ
คนที่6ซึ่งมาเจอกันหลังจากชาวต่างชาตินั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีเรื่องอะไรเราเล่าให้เขาฟังหมด
แปลว่าเขารับรู้ทุกคน
รู้ค่ะ
ที่เดินจากชีวิตเราไปด้วยก็แบบจากพรากจากกันนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
เฮ้ย เธอไม่กลัวเหรอ <chuckles> ผู้ชายที่เราคบที่จะจริงจังอ่ะตายหมดเลยนะอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าจะกลัวทำหาอะไร
อืม
คนเราก็เกิดมาก็ตายเราก็เป็นห่วงเขาประมาณ6 เดือนเราก็เลยว่าเฮ้ยอ่ะคบกันเขาก็พาไปที่บ้านเขา
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งครอบครัวเขาก็โอเคดี แต่ตลอดเวลาที่คบกันเรื่องการเงินเรื่องอะไรอ่ะเขาเคยเตือนเราตลอด
อืม
เราหลวมตัวหลวมใจเชื่อเพื่อนการลงทุนเรามันไปแล้ว
อ๋อเอาเงินไปลงทุนกับเพื่อน
ลงปล่อยเงินกู้เป็นเท้าแชร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมีปัญหาเรื่องหนี้สิน
ใช่ค่ะ
อันนี้แฟนเรารู้ไหมคะ
เราเรื่องเราเศร้าเรารู้สึกว่าไม่จำเป็นอ่ะเพราะเราผิดเราพลาดเราเรียนรู้มาก่อนด้วยตัวเองอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
จน วินาทีที่เป็นหนี้ต้องทั้งแชร์ทั้งต้องแทนคนอื่นใช้หนี้คนอื่นประมาณ3 ล้าน
โอ้ค่ะ
แล้วจนคุณคิดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก่อนหน้านี้ไปหาเขาอยู่กับเขา15 วัน
ค่ะ
ดื่มกันทุกวันโดยที่เขาไม่รู้สักแอะว่าเราคิดอะไรอยู่
ค่ะ
แล้วก็บอกรักเขาบอกว่าโอเคนะเราก็พูดเป็นในๆแล้วนะว่า เราเหนื่อยนะอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
บอกมึงจะเหนื่อยเหี้ยอะไรล่ะอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เหมือนไม่เชื่อว่าเราเหนื่อยจริง
เขาก็ไม่เข้าใจ
ใช่
ค่ะอาจจะเพราะไม่เคยเห็น เราในหมวดของความอ่อนแอมาก่อน
ความอ่อนแอของเราใช่ใช่ใช่
ค่ะเลยไม่รู้ปัญหาเลยว่าอะไรที่
เลย
ใช่
ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย
ใช่ค่ะเราเหนื่อยไม่ใช่ตัวเราเองที่เหนื่อยเราเหนื่อยเรื่องของคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
เหนื่อยจนมันแบบ เราต้องมาอยู่เราจะจัดการยังไงจัดการไงคือวินาทีสุดท้ายเราก็กลับมาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คอกันทุกวันนะคะ
ค่ะ ในวันที่เราบอกกับแฟนว่าเราเหนื่อย จริงๆแล้วข้างในเราอยากขอความช่วยเหลือไหมคะว่า
ใช่ค่ะ
บอกหรือแบบเธอฉันเจอเรื่องนี้
แต่บังเอิญเขาไม่เข้าใจ
ใช่ค่ะพอเราถามเขาว่า มึงก็ไม่อยู่สักทีมึงก็โง่อยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย โง่ซ้ำๆซากๆเอ้า นี่ยังไงเป็นเหตุผลที่เราไม่อยากบอก
แต่เขาก็ไม่รู้นี่นาว่าเราเจออะไรอยู่
บอกแล้ว
อ๋อบอกแล้ว
เขารู้ตามสื่อด้วยซ้ำ
อ๋อ
เขาตอนระยะห่างที่ตอนที่เป็นเพื่อนกันเขาก็มองเขาก็รู้ตลอดว่าเธอนี่ไม่เข็ดไม่หลาบนะเขาก็นะแต่ว่า
อืม
ไม่เข็ดไม่หลาบอะไรล่ะ นึกถึงตอนที่แบบมันก็โดนโกงก็มีไม่โดนโกงก็มีไม่งั้นกูจะอยู่มาเป็นสิบสิบปีเหรออะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะค่ะ อาๆๆค่ะ
แต่จริงๆด้วยวิธีการแสดงออกมั้งนะคะเพราะว่าบังเอิญเราเป็นคนแสดงออกแบบนี้คือ
มันก็หมุนกันไป
เราก็ไม่ได้คุยกับเขาแบบร้องขอหรือตรงๆ
แบบตรงๆอะนะคะ
เขาคิดว่าเราพูดเล่นแล้วบอกว่า แต่ว่าไอ้เรื่องที่จะมาให้ขอความช่วยเหลือเนี่ยที่แบบว่าต้องมาช่วยเราใช้หนี้อะไรเงี้ยไม่ได้คิดตรงนั้นแต่เราคิดถึงจิตใจเขา
อืม
ว่าเอ้ยถ้าเราพูดไปแล้วอ่ะเขาจะเครียด
ค่ะ
เพราะเขามีพ่อจะต้องดูแล แล้วมี พี่น้องเขาอะไรเงี้ยจะต้องดูแล
แล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจากโลกนี้ไปจริงๆเขาจะไม่เสียใจเหรอคะ
ก็เสียใจค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะว่าก่อนที่ตัดสินใจก็คือเกริ่นกับเขาแล้วสั่งน้องไว้ทุกอย่างแล้วว่า <laughs> ไลน์ไปเต็มไปหมดเลยว่าอะไรที่เราจะถ้าเราไม่อยู่แล้วอะอะไร จะทำยังไงบ้าง
อ๋อตอนนั้นเราก็บอกกับเขาแบบค่อนข้างชัด
ชัด
แล้วเขาตอบกลับมาว่า
จะตายก็เรื่องของมึง มึงไม่ตายง่ายหรอกมึงเป็นแบบอะไรคือเราป่วยมาค่อนข้างออดแอดตั้งแต่เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ
อืม
ป่วยบ่อยป่วยบ่อยจนแบบ จน ตัวเองก็คิดว่าเอ้ยทำไมมันถึกจังทำไมเราไม่เป็นอะไรสักที
แต่จริงๆอันนี้มันเป็นวิธีคิดนะคะบางทีเราไม่รู้หรอกค่ะว่าประโยคไหนมันจะเป็นประโยคสุดท้าย
อืม ค่ะ
หรือประโยคนี้เคยเล่นได้โดยตลอด แต่พอมาถึงวันหนึ่งประโยคนั้นอาจจะเป็นประโยคที่ทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจ จบทุกอย่างได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะอยู่กับสิ่งนั้นทรมานไป2 คืน
โอ้ย2 คืนเลย
ใช่ค่ะ
เราคือกินทุกอย่างที่เตรียมไว้นั้น
ก็คิดว่าตายแล้วค่ะคืนแรกก็ตื่นมาพอจับตัวอ้าวทำไมฉันยังไม่ตาย ก็ต่อ อุปกรณ์อย่างอื่น ก็ยังทรมานก็คือแบบเอ๊ะเราจะทำไงดี ต้องตายสิเราต้องตายเราจะไม่ขอความช่วยเหลือใครอะไรเงี้ย
ค่ะ
สุดท้ายก็ทรมานอยู่2 คืนก็มันก็ยังไม่ตายก็เลยอีกวันรุ่งเช้า ก็เลย คิดว่าต้องไปตายกับน้อง ก็เลยเรียกรถไปหาน้องไม่ไปโรงพยาบาล
อืม
ไปแบบอ้วกไปแบบคือ จะขาดใจก็ไม่ขาดใจ จะอยู่ต่อก็ไม่น่าจะอยู่ต่อได้ขนาดน้ำยังไม่เข้าแล้วเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ดื่มน้ำไปก็มีแต่อ้วกออกมาหมดเลยคิดว่า เราเหลือน้องคนเดียวเหลือหลานคนเดียว
ค่ะ เจอน้องแล้วเป็นไงบ้างคะ
น้องก็พาไปโรงพยาบาลทันที
อืม
แล้วน้องก็ คือน้องไม่พูดอะไรมากก็บอกว่าพี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไรบอกพี่ไม่ไหวแล้ว ตามนั้นนะไปอ่านแชทด้วย เพราะนางยังไม่ได้อ่าน
แล้วผลแห่งการที่เราผ่านพ้นคืนนั้นตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างฟื้นตัวเร็วค่ะอยู่ ICU ประมาณ20กว่าวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วออกมาพักฟื้นประมาณอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์
ค่ะ
ค่ะ
คือพอมันตื่นเสร็จเขาก็มานะคะ คนที่6
แฟนเรา
ใช่
ค่ะ
เขาก็มาเฝ้าอยู่4 คืนกับน้องสาว
แล้วตอนนี้หนูเป็นยังไงบ้างสุขภาพและความเปลี่ยนไปที่เกิดขึ้น
ก็ทานอาหารทางปากไม่ได้ให้อาหารทางสายยาง กลืนอะไรตรงนี้ไม่ได้น้ำลายก็ต้องแบบเจาะคออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างเปลี่ยนชีวิตเราไป
อืม
ก็จะใช้ชีวิตลำบากขึ้น
เยอะเลยทรมานเพราะปกติเราเป็นคนที่ ดื่มเที่ยวกินเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอวันนึงวิธีคิดมันก็เปลี่ยนไปค่ะจากที่เรานอนพอลืมตาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ลืมตาขึ้นมาเห็นน้องก็ร้องไห้เห็นเขาก็ร้องไห้ เพื่อนเราเยอะมากแต่เราไม่กล้าบอกใคร
อืม
เรารู้สึกว่า มันทรมาน
ค่ะ
การใส่ท่อง้างปากเราแล้วเราพูดไม่ได้อย่างเงี้ยตอนถอดท่อใหม่ๆนี่พูดไม่ได้แล้วคิดว่าคุณหมอยังแจ้งเลยว่า ไม่รู้จะกลับมา 100% หรือเปล่านะ
วันนี้ แฟนคนล่าสุดเนาะคน
อืม
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็เขาก็ดูแลเราช่วงเขาก็ไปมาหาสู่เพราะเขาหยุดทุกอาทิตย์เขาก็จะไปอาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
น้องสาวก็ถามแล้วนะว่า น้องสาวก็กลัวแล้วเพราะเราไม่มีใครน้องบอกว่าพี่ ถ้าพี่สาวหนูเป็นผักหรือว่าไม่กลับมาเหมือนเดิมอ่ะพี่จะทิ้งเขาไหม
อืม
เขาก็บอกว่า ถามอะไรโง่ๆเขาก็ดีกับพี่ดีกับครอบครัวไม่ทิ้งหรอกก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ดูแลกันไป
ค่ะ น้องได้ชีวิตที่2แล้วนะเพราะฉะนั้นดูแลชีวิตที่2ให้ดี
ก็ยังมีความคิดแวบมาอีก ด้วยคำพูดของเขา
ค่ะ เขาพูดว่า
กูรู้หมดแล้วแหละเพียงแต่กูไม่บอกมึงเฉยๆอะไรเงี้ยว่ามึงมีปัญหาเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มึงไม่เคยปรึกษาไม่เคยบอกกูเอ้าก็เป็นห่วงปรึกษาก็ช่วยอะไรไม่ได้ ก็ใช่สิกูมันจนอ่ะเป็นอย่างนี้ไปอีกคือคำพูดอะไรก็ผิดไปหมด
อืม
คือด่าเราคำที่เราหยุดแล้วเราไม่สามารถตอบแชทเขาได้แล้วก็ร้องไห้ไป2 วันก็คือ อีแก่ อีแก่หมดตัวตั้งแต่กูมีแฟนมาไม่เคยมีใครที่แก่เท่ามึงแล้วก็โง่เท่ามึง สุดท้ายสุด คำที่พีคเขาบอกว่า ไปตายซะ เอ้า ก็คุณเพิ่งจับมือฉัน ฉันก็เพิ่งผ่านความตายมาคุณก็บอกจะไปกับฉันนี่
อืม
จากนั้นเราก็โอเคค่ะ จบการสนทนา
อืม
ก็ร้องไห้เสียใจอยู่ แล้วก็เมื่อที่กลางเดือนที่ผ่านมาแผลติดเชื้อ
อืม
ปวดมากน้องก็หามเข้าโรงพยาบาลอีก แล้วอยู่ดีเขาก็โผล่ไปเลย
ค่ะ
เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเราพูดไม่ออกเรา
อืม
พูดแบบใจร้ายไม่เคยพูดใจร้ายกับเขาว่ากลับไปเหอะไม่อยากเห็นหน้าแล้ว
อืม
รู้สึกอับอาย ที่ทำไมต้องด่าเราขนาดนี้
อืม
เราเคยเตือนแล้วใช่ไหมเวลา จะพูดอะไรอ่ะ
อืม
คำพูดอ่ะเป็นนายเรานะ
ค่ะ
ถ้าจะตัดสินใจจะเลิกเลิกด้วยดีเราโอเค
อืม
เราก็ไม่เคยขอร้องให้คุณว่าอย่าปล่อยมือเรานะ
ค่ะ
อย่าทิ้งเรานะเราไม่เคยพูด
แล้ววันนั้นที่เขาไปหาเราก็คือเขาก็เป็นห่วงเราอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เขามาจับมือเขาบอกว่า
คือพี่แอบงงนิดนึงว่า
ใช่ว่าตกลงคือ
ไม่ใช่หนูก็แอบ
เอ๊ะเขา
อะไร
งง
ตกลงเขาคือยังไงกันแน่
อืม
ใช่เราก็เอาแชทให้เขาดูเลยว่าเนี่ย ที่เราไม่อยากเจอหน้าเราไม่อยากคุยกันต่อว่าจำคำพูดของตัวเองได้ไหมอ้าวคนเมาอ่ะมันพูดไม่ได้ไงวะมึงไม่สมควรโดนด่าหรือไง
อืม ค่ะ อ้าว
สมควรโดนด่าแต่ก็ไม่ถึงกับสรรพสัตว์ร้ายแรงขนาดนั้น
อ๋อแปลว่าพูดตอนเมา เหรอ
เขาอ้างอย่างนี้ทุกครั้งตลอดเวลาที่ทะเลาะกันเขาก็ มันทุกครั้งไงฮะแต่ครั้งนี้มัน
อืม ค่ะ
คือจิตใจเราก็แย่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เขาไม่น่าจะใช้คำพูดอีแก่โง่คือแบบ
ตอนนี้คือทั้งหมด
ทุเรศอะไรอย่างเงี้ย
เราเลิกกันแล้วหรือเปล่าคะณวันนี้
สำหรับดิฉันไม่มีแรงไปต่อ
ค่ะ
รู้สึกว่าเราหายมาทีเราก็ จะย้ายที่อยู่ที่ทำมาหากินใหม่
ค่ะ
เรารู้สึกว่าไม่รู้จะไปต่อยังไงค่ะคือมันมองหน้ากันแล้วคำพูด
มันยาก ใช่ใช่ค่ะเข้าใจ
คนที่เคยพูดจากันซะขนาดนั้นเนาะมันก็คงไปต่อกันไม่ไหว
ใช่ค่ะ
และคำพูดจากคนที่รักเนี่ย มันหนักหนากว่าคนอื่นอยู่แล้ว
มันมีผลกับจิตใจ
ใช่ค่ะแล้วเรื่องการใช้หนี้ล่ะคะ
ก็ตอนนี้ก็ บอกลูกแชร์ทั้งหลายลูกหนี้ทั้งหลายว่า เราไม่หนีนะ
อืม
เราแค่ขอเวลาและขอโอกาสขอให้เรารักษาตัว
ค่ะ
เพราะคุณหมอก็บอกว่า เราฟื้นตัวเร็วสักประมาณ 6 เดือนถึงประมาณปีหนึ่งเขาจะทำการผ่าตัดจากท่ออาหารไปลำไส้
อืม ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะขอให้แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดพี่ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นเหตุเป็นผลกันหรือเปล่าที่ทำไมความรักทุกครั้งที่เกิดขึ้นต้องทำให้เขาต้องพรากจากเราไปก่อนวัยอันควรแต่ที่สุดวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะพี่อยากให้น้องมีสติ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราย้อนกลับไปแก้อดีตไม่ได้คือครั้งหนึ่งเราทำร้ายร่างกายของเราเองนะ จนกระทั่งวันนี้กว่าจะรอการฟื้นฟูใช้เวลาเยอะมากแต่นั่นแหละค่ะความอ่อนแอในวันนั้นมันสารพัดเหตุผลที่ทำให้เราตัดสินใจแบบนั้นก็ถือว่าเป็นบทเรียนและวันนี้รักตัวเองเยอะๆ จะรักใครก็ตามอาจจะต้องใช้เวลาให้มากขึ้นค่ะในการที่จะรับคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตและอันนึงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันมานานขนาดไหนพอเป็นแฟนปั๊บแล้วเรารู้สึกว่าไม่ต้องเรียนรู้อะไรกันมากไม่จริง ตอนเป็นเพื่อนแบบนึง ตอนเป็นแฟนอีกแบบนึง และเราก็ต้องการความรัก การให้เกียรติ ไม่ใช่พอพูดจาหยาบคายแล้วบอกว่าเมาเสมอ
บางครั้งเขาก็ไม่เมาเขาก็ยังยืนยันว่า อย่านะถ้าเกิดคำพูดจะเป็นนายตัวเองเราก็เตือนเขาเตือนสติ
เราเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอก
ดึงสติเขาแล้วแต่เขาก็บอกว่า
เราต้องยอมรับ
กูมีสติดี
ค่ะ
อ่ะโอเคสติดีก็ค่ะ
เราเปลี่ยนคนคนนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นจงเลือกเขาแบบที่เขาเป็นแบบนั้นถ้าบังเอิญว่าเขาเป็นในแบบที่เราไม่ได้อยากเลือกด้วยแน่นอนก็ไม่ต้องเลือก
คือบังเอิญน้องก็ต้องเข้าใจว่าตัวน้องเองหรือสังคมรอบๆตัวเราเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของการแบบกินเที่ยวดื่ม
อืม
แอลกอฮอล์อะไรต่างๆนานาซึ่งมันก็เอื้อต่อการที่ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่
ค่ะ อืม
มันอุบัติเหตุหรืออะไรใดๆหรือแม้แต่การพูดจากันใดๆมันเลยเกิดขึ้นจากพื้นฐานของการที่ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่แต่อันหนึ่งที่พี่รู้สึกก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามองเห็นในเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือคนเราอะค่ะในที่สุดชีวิตหนึ่งเกิดมาเนาะไม่จากเป็นก็จากตาย
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ในที่สุดมันก็จากกันอยู่ดีแต่ที่สำคัญที่สุดคือตัวของเราเองต่างหาก ที่ต้องรักและดูแลตัวเองไม่ว่าคนแต่ละคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราจะจากไปด้วยเหตุผลอะไรบางทีมันคงไปตามหาสาเหตุไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่พี่อ้อยบอกค่ะเหมือนมีชีวิตที่สองตอนนี้ดูแลและรักษาชีวิตที่สองให้ดีๆอย่าให้ใคร
อืม
เข้ามามีอิทธิพลใดๆที่ทำให้ถึงขนาดกับเราต้องทำร้ายชีวิตตัวเองอีกนะคะ
ค่ะ
คือแบบ อยู่กับตัวเองถามตอบตัวเองอยู่นั่นแหละแบบแต่มันก็ไม่ได้คำตอบคำตอบอยู่ที่เขา
บางทีมันไม่มีคำตอบมันไม่ใช่หรือแม้แต่คำตอบจากเขาก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงก็ได้
ใช่ค่ะเพราะเขาพูดอีกแบบนึงการกระทำก็อีกแบบนึงไง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ฟังหัวใจตัวเองแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ดูแลตัวเองให้ดีๆน่าจะดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
นะเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้ววันนี้ต้องบอกว่า สิ่งที่น้องเจอและน้องเล่าให้ฟังน่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่นั่งดูกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะต้องขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ Park Origin ทองหล่อค่ะให้เราได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว